ลักษณะของผู้สำรวมอินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่รวบถือเอาทั้งหมด และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกขุ ผู้ไม่สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ เธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงความสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย